ดูดวงชาวราศีเมษ ยักษ์ร้องโห ถ้าถูกรางวัลที่1จะทำสิ่งนี้ นะครับผมคอมเมนต์บอกกันครับว่าท่านเคยบนบานศาลกล่าวไว้เปล่าจะต้องทำสิ่งใดหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่ท่านคิดวาดฝันเอาไว้ จะทำอะไรบอกกล่าวกัน นะผู้คนต่างเยอะแยะมากมายบอกว่า ต้องรีบเร่งหมั่นทำบุญก่อนเลยอย่างแรกก่อนที่ท่าน นะผมจะเริ่มใช้เงิน นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาเหมือนเบิกบุญมาใช้ต้องรีบทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นใครบางคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคอมเมนต์บอกกล่าวกัน ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง Empress ทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น นะครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งชลอด ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงชะตาจะเปิดตกตำแหน่ง High Purpose สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ตกตำแหน่ง The Sun นะผมท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาเปิดตก The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้ายักษ์ยังร้องโห นำส่งดวงแก้วมณีให้แก่ท่านแล้วท่านจงทำสิ่งนี้สิ่งที่ท่านจะต้องการที่จะทำ ไม่ว่าจะใช้เงินจับจ่ายซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะทำอะไรรีบทำเลย ให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์มีความสุขกับสิ่งที่ได้มา มีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างมีความสุขตกตำแหน่ง Temperance นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะครับดวงชะตาของท่านค่อยๆปฏิบัติดอยนะผมไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องเอาอะไรที่ยิ่งใหญ่ นะผมปัญหาต่างๆมีเยอะแยะมากมายเอาไว้แก้ นะผมไม่ใช่มีเอาไว้ให้หาภาระเพิ่ม ให้ท่านคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวโดดได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะผมการปฏิบัติดอยการนี้เริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม การปฏิบัติดอยการนี้เริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นค่อยๆเริ่มต้น นะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเอง นะดวงชะตาบุญกุศลวาสนานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลถึง ตัวท่านแล้วนะครับผมตำแหน่งตัวท่านแล้ว เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับ ทางช่องจะได้ดูดวงให้กับชาวราศีเมษมากๆนะครับ รวยรวยรวยยักษ์ยังร้องโห ถ้าถูกรางวัลที่1จะทำสิ่งนี้
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และโอกาสทางธุรกิจ ชาวราศีเมษจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินด้วยอิทธิพลของดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมษประกอบกับตำแหน่งดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกื้อหนุนส่งผลให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นจังหวะทองของชาวราศีเมษในการแสดงศักยภาพ และความสามารถ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสสำคัญในการนำเสนอผลงานหรือโครงการใหม่ๆ ผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการยอมรับและอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ ที่จะช่วยต่อยอดธุรกิจของคุณให้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดได้อย่างไรก็ตาม ควรตรวจสอบรายละเอียดของสัญญาและข้อตกลงต่างๆอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงนาม ด้านการเงิน ในด้านการเงินดวงการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ จากการลงทุนหรือผลตอบแทนที่รอมานานนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริมหรือโครงการพิเศษที่คุณทำอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในช่วงปลายเดือน เนื่องจากอาจมีรายจ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้นแนะนำให้สำรองเงินไว้ส่วนหนึ่งสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ยอดขายจะปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความงาม หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ การทำการตลาดออนไลน์จะประสบความสำเร็จและมีโอกาสขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มใหม่ๆ ในช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสได้เข้าร่วมงานแสดงสินค้าหรือกิจกรรมทางการตลาดที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายและสร้างการรับรู้แบรนด์ได้เป็นอย่างดีแนะนำให้เตรียมสต็อกสินค้าให้เพียงพอและวางแผนกลยุทธ์การขายให้รัดกุม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมษจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์และการทำงานอาจมีการย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงสายงานหรือได้รับโอกาสในการศึกษาต่อการตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้พบกับบุคคลสำคัญที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในทางที่ดีขึ้น อาจเป็นผู้ใหญ่ ที่ให้การสนับสนุนพันธมิตรทางธุรกิจ หรือผู้ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาในการทำงาน คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุน 2. เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนระยะยาว และเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ 3. ควรดูแลสุขภาพและการพักผ่อนให้เพียงพอเนื่องจากจะมีภาระงานเพิ่มขึ้น 4. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้อื่น จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดี 5. ควรจัดสรรเวลาให้กับครอบครัวและคนรักมากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลในชีวิต สรุป เดือนจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและก้าวหน้าในทุกด้านอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการตัดสินใจในเรื่องสำคัญรวม ถึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดาวให้พลังงานเชิงบวกอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ที่จะมีพัฒนาการในทิศทางที่น่าพึงพอใจสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและลึกซึ้งมากขึ้น เนื่องจากดาวศุกร์เข้ามาเสริมพลังด้านความรักความเข้าใจทำให้คู่รักมีโอกาสได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้นอาจได้วางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเติมเต็มความสุขและความหมายให้กับความสัมพันธ์ คู่รักชาวราศีเมษจะได้เรียนรู้การปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นแม้อาจมีความเห็นต่างในบางเรื่องแต่ด้วยพลังของดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมษจะช่วยให้มีความอดทนและเข้าใจกันมากขึ้น การสื่อสารจะราบรื่นเปิดใจคุยกันได้ในทุกเรื่องทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันจะสามารถหาทางออกร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจและให้อภัย สำหรับชาวราศีเมษที่โสดดวงความรักในเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นมากมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ ในที่ทำงานหรือผ่านการแนะนำของเพื่อนสนิทคนที่เข้ามาใหม่ จะมีบุคลิก ที่น่าสนใจมีความคิดสร้างสรรค์ และมีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างไรก็ตามควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากพอก่อนตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพราะดาวเสาร์ส่งผลให้ต้องรอบคอบในการเลือกคู่ครอง ชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาหรือทำงาน จะได้พบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกันอาจเริ่มต้น จากมิตรภาพที่ดีก่อนพัฒนาเป็นความรักการได้ทำ กิจกรรมร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะทำให้เกิดความประทับใจ และความรู้สึกพิเศษต่อกันแต่ควรระวังไม่ให้ความรู้สึกรุนแรงของราศีเมษทำให้รีบร้อนจนเกินไปควรค่อยๆสร้างความสัมพันธ์อย่างมั่นคง ในช่วงปลายเดือนอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้ชาวราศีเมษที่โสดมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นมีคนสนใจและเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้นอาจได้รับคำชักชวนให้ร่วมงานสังคมหรืองานเลี้ยงที่เปิดโอกาส ให้ได้พบปะผู้คนใหม่ๆซึ่งอาจนำไปสู่การพบรักที่ถูกใจแต่ควรรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ไม่ควรเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเอาใจใคร โดยสรุปดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีทั้งคนมีคู่และคนโสด จะได้รับพลังงานเชิงบวก จากดวงดาวทำให้ความสัมพันธ์เติบโตและมีความสุขแต่ควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องความรักเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน